มันออกเพื่อนจาก
มีอะไรพูดไหมครับเซเว่นซิน
เหี้ยจุก เสียงเหี้ยมึงดูสภาพ
เมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ย มีคนเอาข้อมูลไปขายให้ทีซี
เนี่ยดอกดอกไม้ฟิวชั่นเหรอ
ไม่ไม่ใช่พวกผมแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานพวกคุณมีใครมั่ง
เนี่ยครับ
นี่เนี่ยครับ ตรงนี้ครับสี่คน แล้วก็มีมีเพื่อนผมอีกสองคนครับ
อืม แล้วคุณคิดว่าใคร
อืมผมคิดว่า อาจจะเป็นแบบพวกทีซีปลอมตัวมาหรือเปล่าครับ
เหรอ
ครับ เพราะว่าแบบแก๊งแก๊งที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ มันก็แก๊งเล็กๆกันหมดก็คงไม่มีใครแบบทำเพื่อให้ตัวเองเสียหรอก
เมื่อวานใครแต่งตัวแปลกๆอะครับคุณรู้ไหม
เมื่อวานเหรอครับ ก็มี มีถ้าถ้าไม่ใช่พวกผมที่แบบที่ใส่หน้ากากก็มีคนใส่หน้ากากเข้ามาอยู่ประมาณผมเห็นประมาณสามสี่คนนะครับ
มีหน้ากากอะไรบ้างครับ
เออมีมีหน้ากากอะไรบ้างวะจำได้ปะเมื่อวานอะ
เห็นหน้ากากลิงอะจำได้คนหนึ่ง หน้ากากลิงหัวโตๆอะ
หน้ากากลิงแล้วก็หน้ากากที่เป็นเหมือน เหมือนคิงอะครับ
อะไรนะ
หน้ากากที่เหมือน ที่เหมือนอะไรนะเหมือนไพ่คิงอะครับ
อ๋อเข้าใจละ สองคนละอะไรคนหนึ่งอะ
มีใครใส่หน้ากากบ้างวะจำได้ปะ
อืมอีกคนนึงที่แปลกๆก็น่าจะผู้หญิงปะ
เออมีมีมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มายืนอยู่ข้างๆแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใครอะพี่ ผู้หญิงหัวสี หัวสีอะไรออกน้ำ
ส้มปะ ถั่ว
ส้มหรือทอง
เขายืนอยู่กับแก๊งแก๊งไหนครับรู้ไหม
เออเขายืนอยู่ข้างๆพวกผมอะครับ ตอน
ข้างๆพวกคุณแก๊งอะไรอะ
ตวิ่งรวมไปอะ ตอนวิ่งไปรวมกันนะครับ ตอนนั้นมันนัวๆกันหน่อยผมก็เลยไม่รู้ว่าเขา
ตอนแรกเขาอยู่กลุ่มใครครับ
อันนี้ผมผมไม่มั่นใจอะ
เขาอยู่ตรงไหน ซ้ายขวา
เออฝั่งฝั่งผมครับทางฝั่งเออ
ทางซ้าย
ฝั่งซ้าย
ซ้ายคุณแต่ขวาผมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มีแก๊งอะไรยืนกับคุณบ้างครับ
ข้างเรา
อาวารอนที่มาที่หลังไงข้างเรา
คือคุณคุณยืนขวาสุดถูกไหม
ใช่ครับผมยืนขวา
แล้วขวาคุณเนี่ยก็คืออวารอน
ใช่ครับใช่ครับ
ซ้ายไม่มีละคือคุณสุดสุดที่คุณละใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณรอแป๊บเรียกอวารอนมาดิ
ใครมีเบอร์วอลลอน
ดาวิน ดาวินจัดการ
มาหน้าบ้านกูดิ
เออพี่พี่แจ็คครับพี่
ว่าไงครับ
เหมือนเหมือนไอเนี่ยครับ มันจะมีเขาแบบเหมือนเขาวิ่งเข้ามาแบบทักทักพวกผมอะครับ เป็นเป็นเหมือนเป็นฟาเตสเก่าอะพี่
ฟาเตสเก่า
เขาเหมือนเขามายืนฟังด้วยคนหนึ่ง
เหรอ
ใช่ครับพี่
ฟาเตสมันอยู่ไปแล้วนะ
ฟาเตสมันยุบเข้าทีซีแล้ว
มันเข้าทีซีหมดเลยเหรอ
ใช่ บางคนเป็นประชาชนบางคน แต่ส่วนใหญ่เข้าทีซี
คนที่ชื่อไอเนี่ยพี่คนที่ชื่อเอออะไรนะชื่ออาดัมอะพี่
อดัมเหรอ เข้ามาในวงเราเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ครับพี่ผมผมพอจำได้อยู่เพราะว่าผม
แต่งตัวไงครับ หน้าตาปกติเขาเป็นไง
แค่แต่งตัวไงนะไอ้ผม
ใส่หมวกเหมือนพี่แจ็คเลยอะใช่ครับใส่หมวกเหมือนพี่แจ็คเลยหน้าสามเอ็ดอะ
หน้าสามเอ็ดปะ ไม่ใช่หน้ายาวใช่ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใส่หมวกเหมือนผมเลยใช่ไหมกุชชี่ใบนี้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับน่าจะใบเนี้ยครับ
โอเคผิวสีอะไรครับ
สีเหมือนสีเหมือนปกติอะสีแบบวัยรุ่น boxing อะ
ก็อ่าสีผิวขาว อันนี้ชัวร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อืมงั้นเดี๋ยวรอเอารอนแป๊บ เรียกยังอวารอนอะ
เรียกแล้วครับพี่น้องกำลังมา
อ่ะคุณคุณรบกวน เมื่อกี้ผมได้ยินคุณเบา เพิ่มเสียงหน่อยแล้วคุณเล่าให้อวารอนฟังหน่อย
ไปเลย
ฮัลโหลครับพี่ดังขึ้นไหมครับพี่
ตะโกนยังครับ
อันอันนี้ตะโกนแล้วครับ
โอเคครับ
อ่ะเขาได้ยินไหมลองถามเขาดู
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เล่นครับได้ยินได้ยิน
เอาเลยครับพูดเลย
ก็ประมาณว่าเมื่อเมื่อวานเห็นเห็นคนที่แบบวิ่งเข้ามาหาพวกผมไหมแล้วก็แบบพอตอนเรียกเข้าไปรวมแบบเขาก็มีคนนัวเข้าไปฟังด้วยนะ เห็นไหมครับคนที่ยืนกับพวกผมเป็นหัวสีออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลส้มๆหน่อย
แล้วก็หัวลิงอ่ะหัวลิง
แบบพวกคนใส่หน้ากากอะครับ ที่มีหน้ากากคิง แล้วก็หน้ากากลิงปะ
ใช่ใช่
ผมผมเห็นผมเห็นแค่หน้ากากลิงหัวโตๆอ่ะ
พูดต่อครับ
ตอนพวกผม
อ่า เซเว่นซินพูดต่อเลย
ครับ นั่นนั่นแหละครับคือ คือแล้วแบบเหมือนเขาก็มาฟังด้วยอะไรเงี้ย
คุณบอกผมว่าอะไรเขายืนอยู่กับอวารอนไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับเขายืนเขายืนอยู่ตรงเขามานัวๆตรงข้างหลังผมแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปครับ
อ้าวเมื่อกี้ทำไมไม่พูดอย่างนั้นนะ พอเจออวารอนพูดอีกแบบหนึ่งคืออะไรครับ
หมายถึงแบบเขาเขามาช้าครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาเป็นใคร
อ้าวตอนที่เราคุยกันเมื่อกี้คุณไม่ได้พูดประโยคนี้ไม่ใช่เหรอใช่ปะ ใช่ไหมครับ
ครับ
เออแล้วทำไมไม่ไม่พูดเหมือนเดิมอ่ะ ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งพูดใหม่
ก็คือเมื่อวานใช่ไหมตอนที่ผมที่พี่เรียกไปคุยที่สุสานอ่ะคือตอนแรกอ่ะพวกผมก็ไปกัน ไปกันแบบกลุ่มแรกๆเลยแล้วผมก็ไปยืนรออยู่ แล้วก็แบบ พอสักพักปุ๊บมันมันก็จะมีเหมือนเป็นเหมือน คนในฟาเต้คนนึงวิ่งวิ่งเข้ามาทักผม ประมาณว่าแบบ เอ้ยคนคนคนนี้อยู่ไหมคนนี้อยู่ไหมคือคนนั้นอ่ะของผมมาออกแก๊งไปแล้ว แล้วก็แบบ เหมือนเขาก็เออแล้วพอหลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บเขาก็แบบมายืนมายืนนิ่งๆอยู่ข้างหลังผม แล้วก็ คือมันก็จะแบบตอนก่อนที่พี่เรียกเข้าไปรวมแบบใกล้ๆอ่ะพี่จะมีคนวิ่งเข้ามาแบบนัวๆประมาณสัก
อืม
สองสามคน
อือฮึ
ประมาณนั้นพี่มีผู้หญิงแล้วก็ หน้ากากไพ่คิง แล้วก็หน้ากากลิงเนี่ยแหละพี่ ผู้หญิงใส่ผ้าปิดปากครับพี่ แต่คือผมผมไม่ได้ยินเสียงเขาสักคนเลยอะ ผมก็เลยไม่รู้ใครเลยว่านอกจากแบบพี่คนนั้นที่อยู่ฟาร์มเก่าอะ
เหรอ
ใช่ครับพี่ประมาณนั้น
แล้วอวารอนให้เขายืนอยู่ได้ได้ไงครับ ถ้าไม่รู้จักอะ
ไปมาถึงตอนไหนครับ
ตอนที่เรามารวมกันคุยอะ
ก็พวกผมมาที่หลังสุดใช่ไหมแล้วผมก็เดินเดินตอนแรกถ้าถ้าถ้ายืนฝั่งมุมมองพี่อะคือพวกผมมามาริมซ้ายสุดบอสผมก็ให้เดินมาทางริมขวาสุด พวกผมอะใช่แล้วตี้แล้วตี้ตี้ดอกไม้พวกผมก็ตามมาดอกไม้สีม่วงสี่คนมาที่หลังแล้วก็เหมือนพี่แยกย้ายแล้วอะผมก็เลยแล้วพี่พี่พี่ดาวินก็เลยเรียกเรียกไปคุยแยกครับเพราะว่าพวกผมมาที่หลังไม่ได้ฟังตอนแรก
อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างด้วย
โอเค เอาไงดีครับเรา ผมไม่อยากจับมือใครดมอะ ผมให้คุณมอบตอนนี้ คุณสองแก๊งอะ ว่าใครเป็นคนเอาพวกมันมา ใครเป็นคนปล่อยแผน ใครเป็นคนปล่อย ข้อมูลเรื่องเวลาว่าเราจะเจอกันที่ไหน
ผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับพี่
เพราะเมื่อวานที่เราคุยกันเรามีกันแค่ แก๊งที่มา ไม่มีคนนอกเลยนะเช็คเสียงหมดแล้ว
ใช่ครับพี่
แสดงว่าถ้าข้อมูลหลุดไปได้ไม่ได้มาจาก พวกมัน มาหาผมหรอก มีคนในนี่แหละไปบอกมัน ซึ่งคนที่ใกล้ชิดกับมันเมื่อวานก็มีแค่คุณสองแก๊งอะ ซึ่งผมก็ถามไปนะว่ามีคนแปลกหน้าไหม ในระหว่างที่ยืนกันอะ คุณก็ไม่ได้พูดกันนะ ใช่ไหม
ครับพี่
อืม จะเอาไงดีครับ ไปลองคุยกันก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ว่าจะเอายังไง
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
พูดนะ ใช้อาวุธ ปกติไม่ได้ไง
ตั้งตั้งตั้งเอา มึงว่ามันจะทำอะไรวะ
เออจำไม่ได้ ใช่ มันน่าจะเข้ามาเนียนแหละ
แต่เมื่อวานเรดวูฟบอกว่ามันพิมพ์มาให้บอกให้ให้ดูให้
บอกว่าอะไรไทย
เมื่อวานเรดวูฟบอกพี่ไทย เขาบอกว่ามีสายบอกเขาว่ามีแก๊งพวกผมสองแก๊งเข้าร่วม เจ เค แต่มันบอกว่ามันอะตบมือเข้าร่วมกับ
เอ๊ะ
ทาง ที ซี ไปแล้วแต่มันมีอะไรขาดข่าวอะไรมันจะเอามาบอก เรดวูฟนะ เรดวูฟ
อดัมฟาเตสเก่า เป็นคนมาคนหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่เข้าทีซีแล้วเหรอเป็ดคุย
ไอ้เต๋ย
เข้าทีซีมาแล้วแล้วมั้งไม่ได้เข้าทีซีละ
อืมแล้วเมื่อวานจุดมันเยอะด้วยไงจุดราคาหัวมันก็จุกอยู่รวมอยู่ที่เดียวกันมันก็ไม่แปลกที่มันจะเข้ามาดู แล้วให้เรียกเรดบูมไหม
กูบอกแล้วว่า อย่ามา แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเกิดเรื่องไปละ ให้เรียกเรดบูมมาปะ
เรียกมาเลยก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ไทย บอกให้มันไปหาที่แล้วเดี๋ยวกูจะไปหา
ฮัลโหล ฮัลโหล
รถลบนะ ใครจอดรถอยู่ในบ้านเก็บ
กูไปถามทีทีได้บอกว่ากูโดนเรื่องอะไรอ่ะกูยังไม่ทำอะไรมันเลยนะ
เออไปถามมันดิ ว่าโดนเรื่องอะไร
ไปถาม
อยากโดนเหมือนโชคไหมล่ะไอสัตว์มึงก็ไปถามมันดิ อย่างโง่
เอาไม่คนอื่นมันไม่ยิงเลยพี่มันยิงใหญ่โชคไหม
เออ
ว่าไงครับว่าไง
ไม่โชคเป้าใหญ่ไงเหี้ย
คือผมคือพวกผมไม่ผมคุยกันแล้วสองแก๊งคือผมไม่รู้จักตรงนั้นจริงๆอะครับ
อืม เอางี้ สองแก๊งคุณอะสองแก๊งเนี่ย หาอีกสองคนให้ผมหน่อยว่าชื่ออะไรเป็นใครได้ไหม ถ้างั้น
อีกสองคนคนที่ใส่หน้ากากอะ
ใช่ครับ
ผู้หญิงนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมลองพยายามหา
เอาแก๊งแก๊งละคนก็ได้ใครเจอก่อนก็ก็รอดก่อน แล้วก็ยังมี พันธสัญญากับเราอยู่เหมือนกัน
ได้ได้ครับพี่
โอเค เจอกันครับ เอ้ยไทยมาส่งจีมายัง
เต๋ยขออาหารหน่อย
น่ามันน่าจะหาย
ครับผม
ห้าหกสอง
แต่มาหยิบโทรศัพท์ไปแล้ว
แต่อาวารอนมันมาแปลกๆนะเมื่อวานบอกให้แต่งชุดธรรมดามันก็ใส่ชุดดอกไม้มาสีโต แล้วก็มาช้าสุด แล้วแป๊บไปอธิบายให้มันใช่ไหมเมื่อวานอะ
อะไรนะ
อธิบายให้มันฟังชุดสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่กูกับดาวิน
แล้วมันแล้วมึงที่มึงถามตอนตอบว่าเข้าร่วมแล้วมันว่าไง
บอกว่ามันเข้านะ
เจ้า
เนื่องจากตรงนั้นที่ เราเรียกมันไปทำอะไรมันก็ทำตามหมดแล้วใช่ปะจำได้
ทำอยู่แล้วไง
อืม
ถ้าคนมันจะเป็นสายมันก็จริงมันก็ต้อง ทำได้หมด
เนียนทำไง
ส่งมาแล้วปะยังใช่ไหม
ยังยัง มันบอกยิน เอ เอฟ เค มันบอกหาที่
แต่กูว่า แม่งเอ้ย จริงๆไม่ค่อยจะให้ค่าไอ้พวกที่แบบว่าไปเข้าร่วมแล้วจะบอกมาบอกข่าวเราอะแม่งเหมือนพวกนกสองหัวที่แบบว่ามึงฝ่ายไหนชนะก็ไม่สนเพราะว่ากูได้ทุกฝ่าย ลองคิดดูดิ สุดท้ายทางนู้นชนะมันก็ได้อยู่ทางนู้น เราชนะก็บอกว่าเป็นสายให้เรา ไอ้เหี้ย สบายชิบหาย
แต่แบบนี้ก็ดีพี่ เราจะได้มีศัตรูแค่ตัวเดียวไง ผมว่า